สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกิฟต์นะคะ
บอสครับผม
วันนี้นะคะ พวกเราอยู่ที่ไหนคะน้องวอส
วันนี้พวกเราอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ
โอ้โห วันนี้ดูคึกคักมากเลย มีกิจกรรมอะไรคะเนี่ย
วันนี้นะครับผมคณะมนุษยศาสตร์นะครับผมได้จัดกิจกรรมตลาดนัดหลักสูตร
โอ้โห
ใช่เป็นการเปิดบ้านเปิดบ้านมหาวิทยาลัยนะครับผมกิจกรรม
แต่ว่า อ๋อ
Open House นะฮะ
ว่าแล้วทำไมวันนี้น้องๆ หนุ่มๆสาวๆเนี่ยมาเต็มเลยนะคะไหนดูซิว่าวันนี้เรามีอะไรกันบ้าง
ครับ ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์ใช่ไหมคะที่พี่รู้เนี่ยคือคณะของเราเนี่ยมีสาขาเยอะมากน้องบอสค่ะ
ใช่ครับผม เยอะมากครับ
มีทั้งหมด สิบสาม สาขาเลยทั้งสายสังคมและสายภาษานะคะแต่ว่าที่ข้างหลังเราเนี่ยอื้อหือหันไปเออเออคุ้นๆนะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า ข้างหลังเรามีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่
สาขาแรกครับพี่กิฟต์
โอ้ วันนี้นะคะเราอยู่กับหนุ่มหล่อนี่จากสาขาอะไรคะ
สาขาวิชาภาษาอังกฤษครับผม
เออภาษาอังกฤษมีแบบว่ากิจกรรมอะไรวันนี้
วันนี้นะครับก็มีเกมครับให้น้องๆเล่นนะครับ เป็นเกมทายคำครับมีจะมีประโยคเหมือนมีประโยคกำกวมให้นะครับ แล้วก็ให้น้องทายครับเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับใช่แล้วครับแล้วนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเป็นขนมด้วยครับสำหรับคนที่ตอบถูกครับผม
โอ้โหมีแจกขนมด้วย แสดงว่าการร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ได้ทั้งของแจกของรางวัล แล้วก็ได้เกียรติบัตรอีกด้วยค่ะ อุ้ยอยากให้ฝากถึงน้องๆที่สนใจจังเลยสาขาภาษาอังกฤษ
น้องๆนะครับที่สนใจนะครับ เชื่อเชื่อมั่นว่าเลยนะครับว่าทุกคนจะต้องเข้าได้แน่นอนครับขอให้น้องๆนะครับอย่ายอมแพ้ครับแล้วก็สู้ต่อไปครับ เชื่อว่าน้องๆนะครับก็จะเข้าได้แน่นอนครับแล้วก็พี่ๆก็รอเป็นพี่ๆของน้องอยู่นะครับ
เออ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
อ่ะน้องบอสค่ะสาขาต่อไป
ครับผม ต่อไปเมื่อกี้มีภาษาอังกฤษไปแล้วครับพี่กิฟต์ต่อไปเราจะมาที่สาขาวิชาภาษาไทยกันบ้างอ่า
ค่ะ อ๋อ ภาษาไทยดูจากชื่อแล้วรู้สึกแบบ
ยังไง
อื้อหือความเป็นไทยมาเต็มแน
ความเป็นไทยแน่นอนเพราะว่าวันนี้ภาษาไทยเนี่ยเขาจัดธีมกันด้วย
่
เขาไม่ได้มาบูธธรรมดานี่เขามาในธีมของเกาะแก้วพิสดารครับผม
ธีมอะไรคะ โอ้เกาะแก้วพิสดารชื่อคุ้นๆเหมือนอยู่ในเรื่องอะไรนะเกาะแก้วพิสดาร
เรื่อง พระอภัยมณีหรือเปล่า
อ๋อพระอภัยมณีใช่
อาจจะใช่นะครับผมนะ
ใช่ ไหนดูซิถามน้องๆจากบูธที่จัดบูธภาษาไทยสักหน่อยดีกว่า
ครับผม ครับ อ่า ไหนอันอันนี้อันนี้เป็นพี่จัดบูธนะครับผมเดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์สักนิดนึงนะครับอ่าเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
อ่าพี่จัดบูธ อ่าสัมภาษณ์นิดนึงสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อกุ๊กกิ๊กค่ะ ชื่อออยลี่ค่ะ
เออกุกกิ๊กกับออยลี่เป็นยังไงบ้างวันนี้คนเยอะรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่น้อง ๆ เข้ามางานกันอย่างล้นหลามเลยค่ะ
แล้วอยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ยจัดธีมมาในธีมของเกาะแก้วพิสดารเนี่ยทำไมถึงเป็นเกาะแก้วพิสดารครับ
ด้วยที่ว่ามันเป็นอ่าวรรณคดีที่เป็นเรื่องที่เด็กๆเนี่ยรู้จักกันเป็นส่วนมากค่ะ
ครับ
ใช่แบบเรื่องพระอภัยมณีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเด็กๆน่าจะน่าน่าจะเข้าถึงได้ง่ายกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะใช่
ครับผม ครับ แล้ววันนี้เนี่ยในบูธของเรานี่ได้จัดกิจกรรมอะไรบ้างครับผม
ก็มีกิจกรรมอ่า
สอยดาวค่ะ
ใช่สอยดาว
อ๋อมีสอยดาว
แล้วก็มีแฟนพันธ์ไทยค่ะ เป็นการ
นี้แฟนพันธ์ไทย
เป็นแฟนพันธุ์ไทยเป็นการตอบคำถามนะครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า
เป็นตัวละครในวรรณคดีไทย
โอ้
ง่ายๆใช่
โอเคโอเค
อยากให้ฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังสนใจในสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ
ครับผม
ใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาเยี่ยมชมบูธแล้วก็สอบถามได้นะคะ สอบถามเบื้องหลังก็ได้ เพราะว่ามันจะมีมี คิว อาร์ code ให้สแกนอยู่ว่าอ่าสาขานี้เป็นยังไง มีหลักสูตรยังไง น่าเรียนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ มีกิจกรรมมีอะไรมากมายเลยค่ะ
ครับ อ่า วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยนะครับผมขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่ะ
ั บ
เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คงจะสนใจเนาะวิชาสาขาภาษาไทยนะคะอ่ะต่อไปเราไปดูกันดีกว่า
แน่นอนครับ
มีคนเยอะเหมือนกันค่ะน้องบอสค่ะ
ใช่
ไปดูซิว่า
สาขานี้นี่เห็นว่ามีคนเยอะตั้งแต่เริ่มต้นกิจกรรมเลยสวัสดีครับ
โอ้อ่า
อ่า
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวว่าให้สัมภาษณ์นิดนึงมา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 อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่บูธของสาขาวิชาอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
วิชาภาษาจีนครับ
อ่าวิชาภาษาจีนอ่ะไหนโชว์ speech ภาษาจีนนิดนึงซิ
โชว์ค่ะ
大家好，我叫อะไรนะ ชื่อ李อ้าว
ลืม ลืมชื่อตัวเอง 大家好，我叫黄艺欣。
อ่าก็คือเป็นการแนะนำตัวเนาะคือสาขาเนี้ยสาขาภาษาจีนเนี่ยเป็นสาขาที่คนสนใจเยอะอ่าอยากให้อยากให้ฝากถึงน้องๆที่แบบว่าอยากเข้ามาเรียนสาขานี้ดีกว่านะคะ ว่าแบบมีอะไรจะบอกน้องไหม
ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ พี่ๆสาขานี้ใจดีกันทุกคนและครูก็ใจดีมากกอไก่ล้านตัว
แล้ววันนี้มีกิจกรรมอะไรคะที่บูธมีเกมอะไรให้เล่นบ้างทำไมน้องๆแบบหุ่มต่อแถวเยอะแยะเลย
ก็จะเป็นเกมตอบคำถามนะคะ เป็นความรู้ทั่วไปง่าย ๆนะคะ พี่เขาจะทำทุกอย่างให้น้องตอบได้ไม่ต้องกลัวนะคะ
โอเค
คร
จบัไปแล้วสำหรับสาขาภาษาจีนค่ะน้องบอสค่ะ
บ จบไปแล้วครับผม
อุ๊ย
ต่อไปเมื่อกี้เมื่อมีจีนแล้ว
ก็ต้องมี
เรามีประเทศข้างเคียง
คือ
นั่นก็คือสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นครับผมอ่า
อ่าไปดูซิจะมีสาวๆน่ารักคาวาอี้กันอยู่
อ่าแน่นอน
เยอะแยะหรือเปล่า
ใช่
อ่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาเรียนเชิญทั้งสองเลยครับผมเรียนเชิญเลยครับผม
อุ๊ย อ่ะมาเลยมาทั้งนำมาทั้งพี่ทั้งน้องเลยค่ะ
อ่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาให้สัมภาษณ์นิดนึงอ่ะมามามาตอนนี้นะคะเราอยู่กับเอ่อพี่ๆในสาขาวิชาภาษาญี่ปุ่นเนาะอ๋อวันนี้
ใช่ค่ะ
สาขาญี่ปุ่นมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างคะ
เอ่อของเราก็จะมีเป็นเสี่ยงเซียมซีญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเป็นเอ่อเขียนอวยพรเอ่อขอพรที่ต้นไผ่นะคะ ในเขาเรียกเป็นกิจกรรมนี้จะมีในวันทานาบาตะของญี่ปุ่นนะคะ แล้วเราก็จะมีเป็นเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเครื่องรางให้แต่ตอนนี้หมดไปแล้วค่ะขายดีมากเลยค่ะในช่วงแรก ตอนนี้ก็เลยจะก่อยๆหน่อยเพราะว่ามันหมดแล้วค่ะ
อ่า นี่ขนาดของแจกหมดก็ยังมีคนสนใจมากมายเลยค่ะ อยากให้ฝากถึงน้องๆที่แบบสนใจแบบอุ้ยอยากอยากเรียนสาขาญี่ปุ่นนะที่มขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ฝากถึงน้องนิดนึง
ค่ะสำหรับคนที่จะมาเรียนที่นะคะ พวกเราอยู่กันแบบครอบครัวค่ะ ทั้งอาจารย์ทั้งพี่ๆเพื่อนๆน้องๆก็เออแบบรักกันดีค่ะสำหรับใครที่อยากเข้าแล้วแบบกลัวว่าจะเข้าไม่ได้ เราต้องเชื่อมั่นไว้ใจในตัวเองไว้นะคะ เชื่อมั่นไว้แต่ถ้าเราเชื่อว่าทำได้เราก็จะทำได้ค่ะ แล้วมาอยู่ในเอ่อสาขามนุษย์ด้วยกันนะเอ้ยไม่ใช่
สาขาญี่ปุ่น
คณะมนุษย์สาขาญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ
คณะมนุษยสาขาญี่ปุ่นนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
เดี๋ยวเดี๋ยวถามน้องมั่งดีกว่าอ่ะน้องไปแล้วเดี๋ยวเดินตามไปที่สาขาใกล้เคียงแล้วกันอุ๊ยสาขานี้ได้ข่าวสดๆใหม่ๆเลยค่ะน้องบอส
ับ เราเดินไปได้ ครับผม ใช่เป็นสาขาที่เพิ่งเปิดมาเป็นปีนี้เป็นปีแรกเลยครับผมเป็นสาขาน้องใหม่เลย
โอ้ นั่นก็คือ
นั่นก็คือสาขาวิชาภาษาเกาหลีครับผม
ถูกต้องนะคะเราเดี๋ยวไปอันยองฮาเซโยเขากันดีกว่า
안녕하세요
โอ้ยฮาเซโย
안녕하 세요
อ่ะวันนี้นะคะเอาได้ข่าวว่าสาขาภาษาเกาหลีเนี่ยเป็นสาขาแบบน้องใหม่เลยอ๋อ
ใช่ค่ะ ก็แบบปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะ นี่เป็นรุ่นแรกค่ะ เป็นปีหนึ่ง
เป็นรุ่นแรกเป็น
อ่า
รุ่นแรก
เป็นรุ่นพี่
เป็นรุ่นพี่
ใช่ค่ะ
เป็นพี่ใหญ่เลย
เป็นพี่ปีหนึ่ง
รุ่นพี่ที่สุด
ครับผม
ใช่ค่ะ
อ่ะอยากให้ฝากถึงน้องๆที่แบบสนใจ อุ้ยสนใจเล็งภาษาเกาหลีมานานแล้ว พี่เชื่อว่ามีเยอะแน่นอนนะคะ อยากให้ฝากถึงน้องๆหน่อย
ก็อยากให้น้องๆแบบเอ่อมาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดเยอะๆค่ะ แล้วก็อาจารย์ของเราน่ารักมากค่ะ ก็จะมีอาจารย์ทั้งอาจารย์เกาหลีแล้วก็อาจารย์ไทยเลยค่ะ เวลาเรียนก็เป็นกันเองมากค่ะ อาจารย์ช่วยเต็มที่มากค่ะ
อ่า
แล้ววันนี้เป็นไงคะ มีกิจกรรมอะไรให้เด็กๆร่วมทำในเอ่อวัน Open House บ้าง
เห็นเห็นเห็นกำลังจะสับอยู่เลยครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นดูดวงนะคะก็จะมีมีดูดวงด้วยค่ะ
อ๋อมีดูดวง
จะเป็นดูดวงแล้วก็อันนี้จะมีเป็นพับกัสซีนะคะ มี
อ่า
จะมีกระดาษให้พับกัสซีจะเป็น
อ่าจะเป็นแบบนี้นะครับผม
ก็ วิธีการเล่นก็คือจะผู้เล่นสองคนค่ะ
ยังไงครับ
ก็จะวางกระดาษไว้กับพื้นหนึ่งคนวางกระดาษไว้กับพื้นแล้วก็ให้อีกคนนึงอ่ะตบกระดาษให้กระดาษมันพลิกให้ได้อะ
เอาไว้กับ อ๋
อ๋อ
ค่ะก็ยากยากยากอยู่พอ
อ
ยากอยู่เนาะ
สมควรใช่
ยากยากยากโอ้
อ๋อ ก็เป็นเกมที่น่าสนใจก็คือไม่เคยเห็นเนาะแล้วว่าแบบตื่นเต้น
ค่ะเป็นเกมของเกาหลีค่ะ เอาของเขามาใช่
อ๋อเป็นเกมเป็นเกมแบบท้องถิ่นของเกาหลี
ใช่ค่ะ คนเกาหลีเขาจะรู้จักกันดีค่ะ ก็เลยเอามาให้น้องๆเขาเรียนรู้ด้วย
ครับ
เออถือเป็นอีกอย่างที่เรายังไม่เคยรู้เนาะก็เราก็จะไม่ได้รู้กันใน
ครับ ครับ ครับ
สาขาวิชาภาษาเกาหลีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั่นเอง
ใช่ เราเราแบบลาก่อนเนี่ยภาษาเกาหลีลาก่อน
ก็ 안녕하세요
อัน안 녕 하 세 요 안녕하 세 요 ขอบคุณนะครับครับเมื่อกี้ครับพี่กิฟต์เมื่อกี้เรามามาอยู่ในสาขาที่เป็นแบบสายภาษาไปแล้วใช่แต่ว่าแล้วต่อไปเนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยไปอยู่ในทางด้านของสายสังคมบ้างเออ
안 녕 하 세요 ขอบคุณนะคะคำสั่งไม่ดา ใช่ โอ้คณะเราครบเครื่องมากเลยนะเนี่ย
ครบเครื่องมากครับผมไม่ว่าจะเป็นสายภาษาก็มีสายสังคมก็มีนะครับผมซึ่งสาขาที่เราจะพาไปต่อไปนี้เนี่ยเป็นสาขาที่เรียกว่าเป็น
โอ้โห
famous เหมือนกันนะครับผม
อ๋อสนใจแล้วค่ะน้องบอสอยากไปดูแล้วไปกันเลยไหมคะ
ใช่ครับ อยากไปดูไปกันเลยสิครับไปเลยครับผมอ่า
อ่ะโอเคตามมาเลยค่ะ
นี่ครับผมสำหรับสาขาที่เราจะพามาวันนี้นะครับผมนั่นก็คือสาขารัฐประศาสนศาสตร์นะครับผมซึ่งเป็นเขาเรียกว่าสิงห์มอดินแดงใช่เออก็เกี่ยวกับการปกครองเนาะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
งั้นเดี๋ยวเราจะมาถามรุ่นพี่ๆกันหน่อยดีกว่าว่าบูธวันนี้เนี่ยจัดอะไรบ้างแล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ได้ โอเค ได้ค่ะ อยากรู้ละค่ะ
เชิญครับ เชิญครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโอปอค่ะ
แล้วสำหรับบูธกิจกรรมในวันนี้ครับสาขาจัดอะไรบ้างครับ
ก็หลักๆนะคะก็จะมีเอ่อนำผลงานของเด็กรอบพอร์ตมาโชว์นะคะว่าเอ่อเป็นแนวทางให้ให้น้องๆได้เข้ามาดูว่า ถ้าจะเข้ารอบพอร์ตเนี่ยต้องแบบทำผลงานประมาณไหน แล้วก็มีการทำโครงการยังไงค่ะ แล้วก็จะมีเกมล้วงไหให้น้องๆได้มาร่วมสนุกค่ะ
อ่าโอ้ถือว่าครบเครื่องนะครับผมมีการเอาผลงานของน้องเนี่ยมาให้ดูด้วยว่าแบบว่าถ้าน้องอยากจะเข้าในรอบแรกนี่ก็คือแบบต้องทำยังไงบ้างนะครับผมเออ
ครบเครื่องค่ะ
อยากให้ฝากถึงน้องๆที่แบบกำลังสนใจดีกว่า
ครับ
อยากสนใจสาขานี้จังเลยค่ะ อยากให้ฝากให้กำลังใจน้องนิดนึง
ก็ มาร่วมเป็นสิงห์มอดินแดงด้วยกันนะคะ ทั้งรุ่นพี่ดีอ่าหลักสูตรดี
ครับ โอ้โห
มหาลัยก็ดีคณะก็ดีทุกอย่างสวัสดิการดีมากค่ะ
สุดยอด สุดยอดครับ โอ้เอาไปเลยสิบเต็มสิบเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอสัมภาษณ์พี่ๆหน่อยครับผมขอเรียนเชิญนิดนึงครับ
นี่เอง อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนยค่ะ
ครับชื่อเปิ้ลนะครับ
แล้ววันนี้สาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาเนี่ยครับเอาเอาอะไรมาจัดบูธบ้างครับ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นผลงานของเอ่อโปสเตอร์นะครับที่เราทำเกี่ยวกับงานโบราณคดีนะครับแล้วก็วิชาผลิตสื่อนะครับมีโปสเตอร์ด้านประวัติศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวนะครับซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ก็มีหลากหลายนะครับเป็นผลงานของเอ่อนักศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งเลยนะครับจนถึงชั้นปีที่สี่เลยครับ
ครับ อ่าถือว่า
ครับ
มีน้องๆนี่เข้ามา
ใช่ครับ
อุ่นหนาฝาคั่งนะครับผมอ่า
ครับใช่ครับช่วงมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับตอนนี้เริ่มของรางวัลจนหมดเกลี้ยงเลยครับตอนนี้ครับ
มาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับผม หมดเกลี้ยงเลยนะครับผมอ่าสุด
น้องก็มาเล่นเอ่อตอบคำถามเล่นเกมกันอย่างสนุกสนานมากเลยครับ
ครับ โอ้ ดีมากเลยครับผมสุดท้ายครับอยากจะฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะเข้ามาในสาขาวิชาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษาหน่อยครับ
ครับ ก็อยากฝากน้องๆทุกคนนะครับที่มีความสนใจเกี่ยวกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเกี่ยวกับเอ่ออาเซียนนะครับก็สามารถมาเรียนกันได้เลยนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับขอบคุณมากครั
ครับผมขอบคุณมากครับ
บมากครับผม
มากค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว อันนี้สาขาอะไรนะคะ
สังคมวิทยาและและมนุษยวิทยาค่ะ
อ่า
แล้วแล้วน้องๆวันนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องๆที่มาสนใจ
น้องน่ารักมากค่ะก็คือคนสนใจเยอะมากตอนนี้คือเสียงจะไม่มีแล้วค่ะ
อ่าวันวันนี้พี่ๆเอากิจกรรมอะไรมาจัดบูธบ้างครับ
มีจับฉลากค่ะตอบคำถามแล้วก็แจกขนมค่ะ
ครับผมอ่าเรียกได้ว่าเป็นสาขาที่มีการวิจัยเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับผมเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีเนาะเออสุดท้ายอยากจะให้พี่ๆนะครับฝากอะไรถึงน้องๆที่แบบว่าสนใจอยากจะเข้าสาขานี้ครับผม
อืม ใช่ อ๋อ
ค่ะ ก็สำหรับน้องๆที่สนใจในสาขานี้นะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ เข้ามาเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่สาขาด้วยกันค่ะ สนุกมากจริงๆค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับ
อ๋อดูเหมือนจะเรียน happy สุดๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
เออ อ่ะ
เห็นไหมพี่กิฟต์เราไม่ได้มีแค่แบบเรียนเรียนแค่แบบอย่างเดียวนะเรามีลงพื้นที่ด้วย
ใช่ ก็คือฝึกประสบการณ์จริงเนาะทำให้แบบ
ใช่เรามีแบบการทำวิจัยด้วยเอออนาคตอาจจะเป็นแบบด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์เลยก็มีนะครับผมอ่า
นี่จบด็อกเตอร์กันฉ่ำๆเลย
ซึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้คือเรารู้ไปแล้วว่าทำไมเราเนี่ยถึงมีมีวิวัฒนาการมีวัฒนธรรมแบบนี้
เอ๊ะ ค่ะ
ซึ่งเมื่อเรามีแล้วเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้น
ใช่ แล้วจะพัฒนายังไงคะพี่ถ้าพี่ไม่รู้พี่ต้องเรียนอะไรอ่ะ
ก็ต้องเรียนสาขานี้เลยครับผม
สาขาอะไรคะ
สาขาพัฒนาสังคมครับเออ
อ๋อ ไหนดูสิ
อ่าขอเชิญพี่ๆนะครับผมประจำฐานนะครับ มาสัมภาษณ์หน่อยครับผม
อ่าโอเค
ค่ะได้เลย
อ่า แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ชื่ออ่านายธนกิจเชษฐกุลนะครับชั้นปีที่สองนะครับชื่อฤทธิ์นะครับ
อ่าพี่ฤทธิ์นะครับผม
ครับ
วันนี้กิจกรรมของสาขาพัฒนาสังคมเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
อยากจะบอกว่ากิจกรรมวันนี้ น้องมาร่วมกันแต่เช้ามากโดยที่น้องให้ความสนใจมากค่ะ
สุดยอด
วันนี้จะมีกิจกรรมล้วงไข่ปริศนาค่ะพี่แล้วก็มีกระดานสื่อรัก
ครับผม ครับ อ่า
เออกระดานสื่อรักให้น้องเขียน contact หรือว่าความรู้สึกของวันนี้ที่ได้มาร่วมกิจกรรมค่ะ
เผื่อน้องๆอาจจะมาเขียนว่าแบบเฮ้ยขอให้หนูติด
ใช่เมื่อกี้แอบสังเกตเห็น น้องบอกว่าอยากเรียน
ยังไง
เค เค ยู อยากติดคณะมนุษย์
โอ้
เอ
ครับผมอยากเรียนสาขาพัฒนาสังคม
อ ใช่เออ
ถ้าน้องอยากเรียนเนี่ยพี่ฤทธิ์นี่จะฝากอะไรถึงน้องๆที่แบบสนใจในสาขาพัฒนาสังคมครับ
ครับก็ฝากด้วยนะครับสาขาพัฒนาสังคมนะครับสำหรับน้องๆที่อยากจะเรียนพัฒนาสังคมนะครับ หลักสูตรที่น้องๆจะได้เข้ามานะครับ คือนักพัฒน์พันธุ์ใหม่ส่วนนักพัฒน์พันธุ์ใหม่คืออะไร
ครับ
ถ้าน้องอยากรู้ให้มาเรียนพัฒนาสังคมสิครับเออ
เออ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเออเรียกได้ว่าเป็นสาขาที่ไม่ได้เรียนแค่ในห้องเรียนอย่างเดียวครับผม
อืม ใช่น่าสนใจมากเลยอ่ะ
เรียนไปไปลงพื้นที่ด้วยใช่
แต่แต่แต่ดูเหมือนเราจะมีภาษาเอเชียไปแล้วค่ะน้องบอสค่ะเหมือนเราจะยังเหลือภาษาอีกนะ
ยังไงบ้าง ครับผม
เป็นภาษาตะวันตกเออภาษาตะวันออกเอเชียอ่า
อ่าเมื่อกี้เราอยู่เอเชีย เราอยู่อาเซียนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยบินข้ามไปข้ามทวีปไปยังท่วีปยุโรปเลยนะครับผม
ใช ใช่ เดี๋ยวเราไปภาษาตะวันตกกันค่ะ
ครั บอ่าครับพี่กิฟต์หลังจากที่เมื่อกี้เรากำลังลงเครื่องเพิ่งลงเครื่องมาหมาดๆเลย
จ้า ใช่ ตอนนี้เราอยู่ยุโรปแล้วค่ะ
เราอยู่ยุโรปแล้วแต่ว่าอากาศยุโรปเนี่ยค่อนข้างจะเป็นหน้าร้อน
หนาวอืมหน้าร้อนออกออกออกเหมือนไทยหน่อยนะคะ
เป็นหน้าร้อนนิดนึง นะครับผมซึ่งวันนี้สาขาวิชาภาษาตะวันตกเนี่ยครับผมคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยครับ
ค่ะ
มีด้วยกันถึงสามภาษาเลย
โอ้โหเยอะมากมีอะไรบ้างคะน่าสนใจจัง
เยอะมากครับผม มีภาษาฝรั่งเศสก็มีนะครับผมสเปนก็มีและสุดท้ายครับคือภาษาเยอรมันครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้โห มีภาษาเยอรมันด้วย
สุดยอด
สนใจอ่ะพี่แบบแอบแอบอยากเรียนภาษาเยอรมันอยากรู้จังอยากรู้จังว่าเขามีอะไรนะคะ
ไปดูก่อนไหมไปดูเลยไหม
ไปดูกันเถอะ
อ่า ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกัปตันอยู่เอกเยอรมันปีสามครับ
แล้ววันนี้พี่ๆเนี่ยสาขาเยอรมันเนี่ยครับเอาเอากิจกรรมอะไรมาให้น้องๆรับชมบ้างครับ
วันนี้ครับคือพวกเรามีก็คือว่าเวลาน้องเข้ามาเราจะถามกับน้องว่าน้องรู้อะไรเกี่ยวกับเยอรมันบ้าง
ครับ อา
แต่ว่า
วัดความรู้พื้นฐาน
ใช่ครับแต่ว่าถ้าน้องไม่รู้เราก็สามารถบอกน้องได้คร่าวๆว่าเกี่ยวกับเยอรมันทั่วๆไปประเทศเยอรมันมีอะไรบ้างมีรัฐอะไรบ้างครับ
ครับผม ครับ ครับอาแล้วอยากจะให้พี่อยากจะให้พี่นะครับผมฝากถึงน้องๆที่กำลังสนใจนะครับในสาขาภาษาเยอรมันหรือว่าคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ของเรานะครับผมสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับน้องๆที่สนใจถึงเกี่ยวกับหลักหลักสูตรภาษาเยอรมันนะครับสามารถเข้ามาเรียนที่นี่ได้เลยหลักสูตรเราง่ายมากใครที่ไม่มีพื้นฐานก็เข้ามาได้ปีหนึ่งเราปูพื้นฐานให้ทุกอย่างเลยครับ ครับผม
อาขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เห็นไหมว่าไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานก็สามารถมาเรียนได้นะครับผม
โอ้โห ใช่ หุยได้ยินเสียงอะไรไหมคะน้องบอส
ยังไง ได้ยินเป็นเป็นเพลงอยากจะไปโยกด้วยสักหน่อยแล้วอา
อยากอยากไปแจมแล้ว โอ้
เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้ว อ่า อ่า มาเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่ากล้อง
กล้องกล้องอยู่นี่ครับ เชิญครับเชิญครับกล้องนี้ครับผมอา
เอาล่ะ อุ๊ย โอ้โห สนุกสนานมากเลย แล้วก็คนเยอะมากๆ อันนี้จากสาขาวิชาอะไรคะ
เหมือนกับให้ทายค่ะ ให้ทายเลิศขนาดนี้
โอ๊ยสาอะไรนะสาอะไรนะ
สะสะ
สาอะไร
สะอะไรสะอะไร
สเป
เออโอ้โฮ
น โอ้โห
สุดยอดมากครับผม
โอ้โห เป็น เป็นสาขาที่แบบดึงดูดความสนใจสุดๆเลยค่ะ อยาก อยากรู้มากว่า เอ้ย วิชาภาษาสาขาวิชาสเปนเนี่ย
ครับ
มันมีอะไรแบบน่าสนใจที่อยากจะบอกน้องๆไหมคะเผื่อน้องๆแบบกำลังลังเลอะไรอย่างงี้
ก็เป็นภาษาที่เรียกได้ว่า เรียนแล้วสนุกค่ะ เพราะว่า สังคมเนี่ยน่ารักมากทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนๆช่วยกันตลอด แล้วก็ คนที่ไม่มีพื้นฐานนะสามารถเข้ามาเรียนได้นะคะเพราะว่าเราเริ่มจากศูนย์เหมือนกันเริ่มจากหนึ่งถึงศูนย์
อา
A ถึง Z อย่างเงี้ยสามารถพูดได้
ครับ
ถ้าพูดไม่ได้นะคะรับประกันยินดีคืนเงินค่ะ
อา
อ่า รับประกันที่ดีคืนเงินด้วยนะคะ ตัวไหนเร็ว
ก็ชื่อดีโดนะครับเป็นพี่ปีสี่อยู่สาขาภาษาฝรั่งเศสครับ
อาจะถามว่ากิจกรรมนะครับวันนี้พี่ๆเอากิจกรรมอะไรมาให้น้องๆได้รับชมบ้างครับ
กิจกรรมจริงๆวันนี้เป็นกิจกรรมที่ง่ายๆครับเป็นกิจกรรมที่อยากให้น้องๆที่มางานเนี่ยได้เข้าถึงกับพี่ๆมากกว่าแล้วก็ได้เขาถามคำถามเอง
ครับ ครับ
อาจจะไม่เป็นคำถามที่เครียดมากแต่ก็เป็นคำถามที่ได้ประโยชน์ไปในตัวด้วยเพราะว่าอยากให้น้องๆเนี่ยแสดงความเป็นตัวเองออกมาเนาะไม่
ค่ะ
ครับ
เคอะเขินกันเพราะว่า Open House เนี่ยควรจะ Open Heart ด้วยเหมือนกันเนา
อ๋
เออนอกจาก
ะ
Open House แล้ว
อ
Open Heart ด้วยนะ
จริง Open Heart ด้วย
ครับผม
ค่ะ
ครับ
สุดท้ายครับผมอยากจะให้พี่ครับผมฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังอยากเข้าในสาขานี้ครับผม
อืมจริงๆอยากฝากบอกน้องๆที่สนใจในสาขาภาษาฝรั่งเศสเนาะก็จะบอกว่า เรียนยากนะครับไม่โกหกแล้วกันเนาะเรียนยากแต่ว่าสาขาเรามีสอนปรับพื้นฐานให้
อ่า อ่า
ไม่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสมาก่อน ก็สามารถเรียนได้นะครับถึงมีพื้นฐานมาก่อนแล้วก็เรียนได้เหมือนกันเพราะว่าเรามีแบ่งอย่างชัดเจนสำหรับมีพื้นฐานกับไม่มีพื้นฐานยังไงเนี่ยก็ลองดูแล้วก็ขอให้น้องๆโชคดีนะครับเพราะว่าไม่เก่งวันนี้แต่วันหน้าเก่งได้แน่นอน
ครับ เอ
อ๋อขอบคุณ
อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครั
มากนะคะ
ขอบคุณครั
บ
บครับพี่กิฟต์เมื่อกี้เราพาไปดูสายภาษามาแล้วเออบินไปยุ่โรปเลยบินมาเอเชียก็มี
ค่ะ ใช ใช่ ตอนนี้เรากลับกลับที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วยังคะ
วัน กลับมาแล้วครับผมอ่า
เออเราเหลือสาขาสุดท้ายที่เรายังไม่ได้ดูกันค่ะน้องบอสค่ะ
ครับผม
นั่นก็คือสาขา
หลักสูตรเป็นหลักสูตรเป็นหลักสูตรใช่
อ๋อเป็นหลักสู ตรอ๋อ
เขาเรียกว่าหลักสูตรสารสนเทศศาสตร์บัณฑิตนะครับผม
สนเทศนั่นเองนะคะ
จะเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้สอบถามพี่ๆนะครับที่เขามาจัดกิจกรรมในวันนี้เลยครับผม
อ่ะไปกันป่ะ
ไปครับ ครับพี่กิฟต์วันนี้เรามาอยู่กับรุ่นพี่ของสาขานี่
ค่ะ
iSchool KKU นะครับผมสารสนเทศศาสตร์นะครับผมอีกท่านหนึ่งยังไงบ้าง
โอ้ พี่อะอยากรู้อันเนี้ยแอบอยากรู้ส่วนตัวแล้วเชื่อว่าน้องๆก็อยากรู้เหมือนกันว่าสาขาเนี้ยมีแบบว่าอะไรที่แบบ
ครับ
แตกต่างออกไปบ้างคะ
อ่า
ค่ะก็หลักสูตรสารสนเทศศาสตร์บัณฑิตของเรานะคะ จะ เรียนเป็นชุดวิชาเป็นโมดูลค่ะ ก็คือเราสามารถเรียนลงหนึ่งครั้ง สามารถเรียนได้ตลอดทั้งปีค่ะ แล้วก็ความพิเศษของเรานะคะ คือเราไม่มีสอบกลางภาคและไม่มีสอบปลายภาคค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วก็ลักษณะการให้เกรดของเราก็จะเป็นการให้เกรดแบบ tier
ครับ
ซึ่งสามารถปรับ tier ได้เรื่อยๆ ถ้าเราสมมุติว่าเราได้เอ่อ
อ่า
tier สอง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็จะเป็นเท่ากับ C ของวิชาอื่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับครับ
แต่ถ้าเรามีผลงานหรือว่ามีการทำงานที่ตรงกับรายวิชานั้น แล้วเราเอามาขอยื่นให้อาจารย์
ค่ะ
แล้วอาจารย์เห็นว่า เอ้ย มันตรงกับวิชาเรียน
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็เห็นชอบว่าเออ มันสามารถเอามาปรับได้ เราสามารถปรับขึ้น tier หนึ่งซึ่งเป็นเกรด A ได้
อ่
อ๋อ
ใช่
า
ถือว่าเป็นหลักสูตรที่แปลกใหม่เนาะแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
แปลกใหม่ ใช่ครับครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะให้พี่นะครับฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังแบบยังไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองกำลังชอบเรียนอะไรหรือว่ารู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยชอบในสาขานี้นะครับหรือว่าคณะมนุษยศาสตร์ของเราหรือว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราก็ดีนะครับผมอยากจะให้พี่ๆฝากให้กำลังใจน้องๆสักนิดหนึ่งครับผม
ค่ะ ก็สำหรับน้องคนไหนนะคะ ที่กำลังสนใจหลักสูตรสารสนเทศศาสตร์บัณฑิตนะคะ บี ไอ เอส ก็สามารถติดต่อพวกพี่มาได้ทางเพจ iSchool หรือ Mobilive ค่ะ ซึ่ง
ครับ
สำหรับน้องๆ คนไหนที่ยังมีคำถามหรือยังสงสัยอยู่ก็สามารถทักมาถามได้ แล้วก็ น้องที่อยากจะเข้าคณะมนุษยศาสตร์นะคะ ก็พวกพี่ก็เป็นกำลังใจให้ แล้วก็อยากให้น้องกล้าที่จะถามหรือไม่ก็ กล้าที่จะเข้าร่วมกิจกรรมต่าง
ครับผมกล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำนะครับ
ค่ะก็
ๆใช่ค่ะใช่พวกพี่ก็จะเป็นกำลังใจให้นะคะ
ผมอา ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมน้องๆครับผมเรียกว่าเต็มอิ่มจุใจแน่นอนครับเออ
ใช่ค่ะ โอ้โห สิบสาม สาขานี่คือจุกมากเลยค่ะน้องบอสค่ะ
ใช่ จุกมากเดินกันทั่วคณะเลยนะครับผมแต่ว่านี่ยังเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมของคณะของเรานะครับคณะของเรายังมีเนื้อหาการเรียนนะครับที่ว่าครอบคลุมนะครับผมมีกิจกรรมมากมายเลยตลอดทั้งปีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเป็นค่ายก็ดีนะครับเป็นกิจกรรมที่ถือว่าให้น้องๆหลายคนเนี่ยได้ไปพัฒนาชุมชนได้ไปเรียนรู้ศึกษาชุมชนนะครับผมหรือว่าน้องๆที่เข้ามาใหม่เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่มีเพื่อนจะไม่รู้จักใครนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ทางทั้งทั้งมหาวิทยาลัยนะครับผมหรือว่าคณะของเราก็ดีเนี่ยเรามีกิจกรรมที่เรียกว่าหลากสาขาพัฒนาความสัมพันธ์อา
อาโอ้โฮ ปังมากค่ะทุกคน
ใช่เอาน้องๆจากทุกๆสาขานี่มาเล่นกิจกรรมกันนะครับผมมาพัฒนาความสัมพันธ์ให้
ค่ะ อ
รู้จักเพื่อืนอาบางทีบางครั้งนี่เราอาจจะได้มีแฟนในนั้นก็ได้เออ
ม อุ๊ย รู้งี้เราต้องไปบ้างแล้วค่ะทุกคน
ใช่ครับผมเออ
สำหรับน้องๆนะคะที่สนใจแล้วก็อยากจะติดตามข่าวสารนะคะ สามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook และเว็บไซต์ที่ขึ้นให้ตามนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เลยครับผม ครับ ครับผม
สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องไปแล้วนะคะทุกคน
ครับผมแต่ว่าคณะมนุษย์ของเรายังจะคงอยู่ต่อไปแล้วก็รอต้อนรับน้องๆทุกคนต่อไปนะครับ
อา ค่ะ แล้วมาเป็นรุ่นน้องของพวกเรากันเยอะๆนะคะ
ครับ
แต่วันนี้พวกเราไปแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย